สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ Thai Udon ก็มาเว้าอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะเฮามาเว้าเฮามาเว้าเรื่องอั่นพ่ออีกเนาะเรื่องคุณตาคุณตาที่ที่อุดร คุณตาอยู่อุดรก็โยฮันเนสไป หลังจากที่โยฮันเนสเกิดได้ประมาณเก้าเดือน คุณตาก็มาเยี่ยม เพราะว่าเสียเสียแม่ไปแล้วคุณตาก็รู้สึกว่าเพิ่นเศร้าเพิ่นหยังเฮาก็เลยเดินเรื่องเอาคุณตามาเนาะเอาเรื่องคุณตามามาเบิ่งโยฮันเนสสามเดือนว่าโยฮันเนสช่วงหกเดือนถึงเก้าเดือนก็คุณตาก็อยู่นี่ก็มันร้องเพลงลอยกระทงฟ้อนนำกันเพราะเพื่อให้เพิ่นแบบว่าคลายทุกข์นะเพราะว่าเพิ่นก็อยากเอาคนบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็อยากมีแต่อยากทำงานอยากรวย อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็มาเว้ากัน แต่ว่าทางนี้เฮาก็บ่ทันมีงานมีหยังเฮาก็ก็ดูแลกันไป เดินเรื่องเอามาให้มาอยู่มากินนำกันก็ก็ถือว่ามีความสุขแล้วสิเฮาก็พยายามแบบว่าพาไปเที่ยวไปโน่นไปนี่ตอนนั้นก็โยฮันเนสก็ตัดฟืนพากันพ่อกับลูกตัดฟืนย้านหนาวเนาะไว้หน้าหนาวตัดฟืนเลื่อยมือนี่ล่ะตัดฟืนแล้วก็เลี้ยงลูกไปนำเนาะช่วงนั้นเพราะว่าหยุดเลี้ยงลูกเพราะว่าสามีก็เฮ็ดงานผู้เดียวเฮ็ดงานผู้เดียวช่วงนั้นก็ลำบากแหน่เนาะแต่ว่าก็เฮาก็อยู่ได้จั่งซี้นะหลังจากที่เพิ่นมานี่เฮาก็เตอเดินไปหาเที่ยวพากันไปเที่ยวสวีเดนพากันไปเที่ยวรอบไปทางเมืองหลวงไปทางออสโลก็นั่นแหละแล้วก็หาชมเมืองต่างๆ แต่ว่าหลังจากอั่นมาอยู่ได้สามเดือนพ่อพ่อก็กลับบ้านเนาะกลับบ้านไปไปอยู่บ้านเฮาก็ป่วย ป่วยเพราะว่าเพิ่นก็คิดหลายเนาะคิดหลายเสียคนรักไปเสียแม่ไป เพิ่นก็ป่วยเริ่มเริ่มเป็นเส้นเส้นเลือดในสมองตีบแบบว่าป่วยแบบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปจั่งซี้เราก็ส่งเงินไปช่วยตลอด จนว่าอยู่มามื้อหนึ่งเราก็เลยสิไปเที่ยวโยฮันเนสโยฮันเนสได้ขวบหนึ่งหรือเปล่าเราก็ไปเที่ยวมาแล้วนี่อันนี้ไปเที่ยวนี่อันนี้นี่โยฮันเนสขวบหนึ่งขวบขวบกว่าๆขวบนี่แหละไปเที่ยวก็ถ่ายนี่คุณตานี่นี่ยายยายทวดสองคนนี่ไปแล้วเนี่ยสองคนนี่ไปอยู่นำกันเรียบร้อยก็ไปอยู่นำกันกับแม่แล้วเนี่ยพ่อกับแม่กับกับยาย Thai Udon บ่บ่มีแล้วเด้อจ้ะอยู่เมืองอยู่เมืองไทยก็บ่มีแล้วเหลือแต่ญาติพี่น้องเหลือแต่คนที่ว่านั่นก็นั่นแหละก็เลย <laughs> นี่แหละอุ้มหลานยายทวดยายทวดอุ้มโยฮันเนสกับเพิ่นตอนนี้ตาก็คือว่าบ่สบายแล้วก็แห้งผอมแห้งก็อุ้มหยังบ่ได้แล้วเพราะว่าเพิ่นย่างก็สิบ่ไหวนะแต่ขอยืนถ่ายรูปกับหลานได้อยู่จั่งซี้นะนั่นแหละอันนี้ก็เลยว่าเออเริ่มป่วยป่วยนี่ช่วงนี้ก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากเรากลับมาหกเดือนเนาะประมาณนั้นพ่อก็เริ่มป่วยอีกป่วยหนักลงเลยบัดนี้ก็นอนเสื่อเลยแบบลุกบ่ได้เลยป่วยก็เลยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเราสิเราสิต้องกลับไปเยี่ยมอีกแล้วบัดนี้เราก็เลยต้องเออซั้นโทรมีคนก็น้องชายน้องชายดูแลพ่อกับเก็บคนข้างบ้านกับน้าเนาะน้าเพิ่นช่วยดูแลเราก็ใช้ให้เพิ่นเอ่อ ส่งเงินไปให้เพิ่นพอได้สะดวกขึ้นจั่งซี้นะ เราก็บ่ได้แบบมีหลายก็ซื้อยาซื้อหยังแล้วก็นั่นแหละ หลังจากเอาว่าเออพ่อป่วยหนักเด้อ เอื้อยเอื้อยจะมาหามาเยี่ยมพ่อบ่ก็เลยเออซั้นเดี๋ยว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 ไปทุลางานดอกเดี๋ยวลางานแล้วก็เตรียมของแพ็กของใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราสิเดินทาง ก็พอดีว่าอีกบ่เท่าใดเองบ่กี่มื้อเองก็สิเดินทางแล้วบัดนี้ ก็โทรศัพท์มาจากจากเมืองไทยเนาะโทรศัพท์มาบอกว่า เออพ่อไปแล้วเด้อว่าซั่นเดะ เรานี่กำลังเฮ็ดงานกำลังเฮ็ดงานกำลัง แบบว่าช่วงนั้นเฮ็ดงานเราบ่ได้เฮ็ดงานหลายเนาะเฮ็ดบ่บ่บ่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันบ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดเพิ่มเติมจั่งซี้นะรับจ็อบจั่งซี้ก็ถูส้วมอยู่ถูส้วมอยู่น้องน้องชายก็โทรมา บอกว่า เอื้อยเอื้อยเอื้อยหรือว่าน้าก็จำบ่ได้ตอนน้าหรือน้องชายเนี่ยโทรมาหรือน้องสาวนี่ล่ะ จำบ่ได้โอ้เออน้องน้องชายน้องชายน้องชายบอกว่าพ่อไปแล้วพ่อเสียแล้วว่าซั้นเอ้าเราเก็บของใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราสิไปแบบว่ามีความสุขว่าอุ๊ยเก็บของไปฝากพ่อมีซื้อของไปฝากพ่อบัดนี้ ก็ ไปซะแล้วเพิ่นก็ไปเพิ่นก็ไปก่อนเรา หลังจากนั้นก็เดินเรื่องอีกเดินเรื่องเปลี่ยนตั๋วเพราะว่าเราซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วสิเดินทางอีกประมาณเดือนหนึ่งบัดนี้ก็เปลี่ยนตั๋วเปลี่ยนหยังก็รออีกสามมื้อกว่าจะได้ตั๋วได้หยังเนาะบอกว่า น้องบอกว่าสิเผาเลยบ่เอื้อยว่าซั้นสิเผาเลยบ่ว่าซั้น โอ้ยต้องรอเพราะว่ารอบรอบแม่เสีย รอบแม่เสียเราก็บ่ได้ไปแล้ว นี่รอบพ่อต้องรอว่าซั้นต้องรอรอเราก็รอบัตร รอตั๋วเครื่องบินสามมื้อ คือเดินทางอีกมื้อหนึ่งเป็นสี่มื้อห้ามื้อพู้นล่ะสี่มื้อห้ามื้อเพิ่นก็เก็บไว้อยู่บ้านล่ะเพิ่นก็โอ้ยคนทางบ้านก็ มาช่วยงานก็จนว่าเมื่อยแอแลจนว่า มันตั้งหลายมื้อเนาะสถาเราบัดได้เมียฮอดบ้านก็ ก็เมียฮอดบ้านก็นั่นล่ะก็ไปเห็นเพิ่นช่วยงานศพงานหยังก็ โอ้ยตอนนั้นสติแตกเลยไห้ไห้จนตาบวมแต่ว่าเป็นเอื้อยใหญ่แต่ว่าแต่ว่าแบบว่า บ่บ่เห็นแหม ไอ้สาเหตุก็คือว่าช่วงแม่ก็ไปแล้วเราก็ก็บ่ได้เฮ็ดหยังช่วงพ่อเราก็เต็มที่เราอยากให้เพิ่นมีชีวิตแต่ว่าเราบ่ได้มีความรู้สึกบ่ได้เฮ็ดหยังจั่งซี้แหมแต่ว่าเราก็ส่งเงินให้อยู่น้องชายก็เลยต้องมา น้องชายก็เลยต้องมาปลอบปลอบแล้วเอาเสื้อผ้าเอาของที่ระลึกของพ่อแบบว่าของพ่อที่ใช้มาให้ไว้ เพราะว่าเขาคิดอาจสิคิดว่า เป็นอิหยังจั่งซี้นะแล้วก็คือแบบว่าจิตตกคักเลยช่วงนั้น นั่นแหละ ก็ได้ร่วมงานศพพ่อ แต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นใจเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปแบบกะทันหันหลังจากที่รักษามาสองปี ช่วงที่เพิ่นป่วย ก็เพิ่นก็ไปก็เป็นกะทันหันแล้วก็เราก็ได้ร่วมงานศพพาโยเนสไป ไปงานศพคุณตาอยู่เมืองไทย หลังจากนั้นเราก็ เกือบจะโละเบิดเลยอยู่ในบ้านนี่โละแจกเสื้อผ้าของใช้ของอิหยังของพ่อของแม่คือแจกให้คนที่มามาซอยงานเลย ว่าทำบุญก็ทำล้างบ้านเลยประมาณนั้นแบบของกินของหยังแจกเบิดทุกอย่างเมื่อแล้วงานเรียบร้อยเราก็ไปหาซื้ออิหยังมากินกันแบบพี่น้อง แล้วก็ไปเที่ยวกันโยฮันเนสก็ได้ไปเที่ยวบ้านนี่แหละ ไปเจอยายทวดกับตาเที่ยเดียวช่วงนั้นแล้วไปอีกที่หนึ่งก็คือเสียชีวิตแล้ว เจอเจอคุณตาสองเทื่อตอนเพิ่นมาเยี่ยมอยู่พี้แล้วก็ตอนไปเที่ยวอยู่เมืองไทยเนาะ นี่แหละ มาอยู่นอร์เวย์ก็ไกลบ้าน สิเฮ็ดอิหยังเราก็บ่ได้ตามใจ บางเทื่อมันก็ช้าไปนิด บางเทื่อก็อาจสิมีอุปสรรคที่เราบ่ได้เดินทางกลับบ้านไป ไปงานงานสำคัญแล้วงานศพงานหยังของครอบครัวเนาะ แต่ว่าญาติพี่น้องก็เข้าใจอยู่ นั่นแหละสองงานสองงานที่บ่ได้กลับก็คืองานศพแม่ งานศพพ่อไปก็บ่แบบว่าเราตั้งใจสิไปเพิ่นตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่เราเราก็บ่ได้ไปเราไปตอนหลังจากที่เพิ่นเสียชีวิตแล้ว หลังจากคืนนั้นที่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็มาเข้าฝันเนาะ เพิ่นก็มาเข้าฝันอยู่ว่าอั่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะดีเนาะมันค่อยง่ายว่าซั้นก็คือประมาณว่า ตายแล้วเรากลับไปงานศพแล้วก็คือคือคือบ่ได้ลำบากถ้าเราไปช่วงเพิ่นป่วย สงสัยสิได้กลับไปงานศพอีกประมาณนี้เพิ่นมาบอกคล้ายๆแบบว่าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะมันค่อยง่ายว่าซั้นมีคำนี่ล่ะคำลาเพิ่นเฮ็ดแล้วเราก็กอดกราบพ่อแล้วก็กอด กอดขาเพิ่นแล้วลาไปเลยมื้อนั้นมื้อที่เพิ่นเสีย อันนี้ก็นี่แหละ อืมประสบการณ์สาว คนไทยต่างต่างต่างแดนมาอยู่ต่างประเทศเนาะประสบการณ์คนไทยอยู่ในต่างประเทศงานศพหรือว่างานอิหยังเดะวันนี้ก็หลังจากนั้นก็จิตตกตลอดเลยปีหนึ่งเนาะมีความเศร้ามีความนั่นก็ต้องเพิงเพิงเขาเรียกไงเพิงเพิงเพื่อนหมู่คุยกับหมู่คุยกับหมอต้องคุยกับหมอเพราะว่ากลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นจิตตก หลังจากที่เสียพ่อไปนี่อาการหนักมากเลยแต่ว่าแบบโอ้ยแย่เลย แต่ว่าก็เราก็ดูแลลูก ดูแลลูกมีครอบครัวมีหยังมีก็มีสามีอยู่ก็ก็ซอยได้แหน่เนาะนี่แหละเป็นจุดสว่างเล็กๆ หลังจากที่เราเจอมรสุมมาคือเสียเสียคนที่รักแล้วเราก็ยังมีคนที่เรารักที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ หลังจากที่เราฐานะลูกเราก็เบิดแล้วหลังจากที่พ่อกับแม่เสียแล้วก็เหลือแต่ฐานะพ่อกับแม่เหลือแต่ฐานะแม่ที่คอยดูแลดูแล ดูแลเต็มที่ดูแลดีที่สุดนี่ที่เด็กดื้อเด็กดื้อของมาม่านี่ Er det uh, lampa? Er du rampa? Rampagutt? Mm, ถามว่าเด็กซนไหม ไม่แน่ใจ Er du snill เนื้อเป็นเด็กดี Du Johannes er snill sant? Mm. Snilla. Hører mamma alt? <laughs> Nei. แล้วอ้าวจังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะประสบการณ์เนาะงานศพพ่อก็บ่ได้กลับ นี่แหละ สาวไทยในนอร์เวย์ สู้กันต่อไป ผู้ใดถ้าเกิดว่าผู้ใดมีมีประสบการณ์แบบนี้ก็เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้าว่า บางเที่ยมันอาจจะได้ไม่คุยเฮาเฮาแบบว่าเฮาเฮาเอ่อมีประสบการณ์คล้ายๆกันอาจจะช่วยได้บางคนที่กำลังแบบว่าจิตตกหรือว่านั่นก็เอามาคุยกันก็อาจสิเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็มีมีมีแล้วก็มีกำลังสู้ต่อไปในอนาคตเนาะจ้ะตอนนี้ Thai Udon ก้าวข้ามจุดนั้นมาได้แล้ว แต่ว่าก็หนักเติบปีหนึ่งปีหนึ่งเขาจะก้าวข้ามจุดที่ว่าเสียใจเสียใจหลายกับเอ่อเสียเสียทั้งสองคนไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Thai Udon กับโยฮันเนส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ